Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม High Energy Hero นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Apex Legends นะท่านผู้ชมนะApex Legends Mobile นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะผมทำสอนมาเป็นที่เรียบร้อยทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยป่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยนะครับคนดูโอ้กดตรงกลางนี้นะครับไปนะครับรูปแบบเกมก็เหมือนเจ้าตัว Apex Legends นะคนดูนะเพราะว่ามันมีให้เลือกตัวละครอะไรต่างๆด้วยนะคนดู อย่างรออย่างตรึง มาว่ามาว่า เย้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูเลือกตัวก่อนนะครับเฮ้ยโอ้โหเดินเลือกตัวไปแล้วนะครับเราเอาตัวฮิวมานะ
出发之前，记得做好全方位的检测。
ตัวนี้ฮิวได้นะครับ
欢迎来到备战岛，在进入能爆基地之前，
นี่ ยังรอยังรอ
可以变更你的英雄。
ไปว่าไปว่า อ้าวมาว่าคนดู นี่ดินี่ดิ รูปแบบการเล่นก็นั่นแหละคนดูนะนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะครับผมเล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะเป็น Snapdragon 888 นะครับปิงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับปิงประมาณ100นะมันเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะ ไต้หวันกับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นจะปิงประมาณ 120 กว่าๆนะ
基地即将开放，
ส่วนถ้าเป็นเซิร์ฟจีนนี่จะปิงประมาณ150นะครับประมาณนั้นแหละ
请做好准备。
อันนี้ผมเซิร์ฟไต้หวันนะ เซิร์ฟจีนนี่ส่วนใหญ่เครื่องเซิร์ฟเวอร์มันจะไปอยู่ฮ่องกงนะไม่ใช่อยู่ฮ่องกงอยู่ปักกิ่งนะครับ ปักกิ่ง มาว่ามาว่า โอเค let's go เฮ้ย ping 101ก็ไม่ขี้เหร่นะคนดูนี่มันเป็นเซิร์ฟแบบมันเปิดเป็นเซตเป็น test เซิร์ฟในส่วนของไต้หวันกับญี่ปุ่นนะ เกมนี้ รีบไปเล่นกันนะคนดูนะ ก่อนมันจะหมดเวลาให้เล่น <laughs> ผมไม่รู้มันเปิด test นานขนาดไหนว่ามันไม่ได้แจ้งมานะครับแล้วเกมนี้มีแค่ภาษาจีนนะคนดูไม่มีภาษาอังกฤษเด้อ <coughs> มาว่ามาว่า เฮ้ยลงบนตึกเลยเหรอ กูดกูดโอ้โห ลงไกลเกิน มาคนดูเราจะโดดขึ้นไปครับไอ้ตัวนี้โดดถึงไหมวะเฮ้ยโดดถึงอยู่ เนี่ยผมชอบ Apex ตรงนี้แหละแต่เกมนี้มันจะมีจุดเด่นกว่าเจ้าตัว Apex Mobile ตรงที่เวลาเราเก็บปืนอื่นใช่ไหมสมมติว่าเราเก็บปืนเขียวมาแล้วเราจะไปเก็บปืน
等我放好弹就来找你。
ปืนเหลืองนะท่านผู้ชมนะปืนเหลืองมันก็จะทิ้งในส่วนของกระสุนปืนเขียวหมดเลยนะครับถ้าเก็บปืนอีกปืนหนึ่งนะ มันก็จะเป็นข้อดี อย่างนี้ไม่มีปืนเลยวะ ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ อาจจะมีปืนดีๆให้พี่รออยู่ โอ้โหไม่มี <laughs> แห้งเลยข้างบนไม่มีปืนอะไรเลย มาข้างล่างก่อนครับ สไลด์ได้นะเหมือน Apex ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ระบบผมว่าระบบแม่งค่อนข้าง work กว่าว่ะ <laughs> เพราะเกมจีนมันเหมือนเอาทุกอย่างมา mix กันนะฮะ เหมือนเอาไอเนี่ยมาด้วย Free Fire เนี่ย Free Fire รูปแบบแต่งตัวอะไรเงี้ย
启动飞行模式。
มาว่ะมาว่ะ เย้ เก็บอันนี้ก่อนนะคุณดูนะเดี๋ยวผมดูปืนก่อน เฮ้ยนี่ไงลูกซองเห็นไหมมันจะยืนมันจะโยนกระสุนปืนอื่นทิ้งหมดเลยเมื่อกี้มันมีกระสุนปืนม่วงอยู่เนี่ยผมหายไปหมดเลยนะครับพอเปลี่ยนนะ เดี๋ยวไปเดินบ้านเนี่ยไปดูเป็นออฟเรนเฮ้ยจะขึ้นไปด้านบน เฮ้ยเหมือนมีตัวอยู่ข้างล่าง ลงไปลงไปลงไป นี่ เรียบร้อยสวย
解决掉敌人了。
สวยตาย
射击！
ไปว่ะ
场面越来越混乱。
ล่วงโอ้โหโคตรโหดเก็บหมด ทิกดาวได้ด้วยนะคนดูนะนี่ โคตรี เรียบร้อยฮะคนดู เก็บของก่อนละกันนี่เห็นไหมผมจะเก็บปืนเขียวนี่ได้มาแล้วปืนเขียว ปืนเขียวมันก็จะนั่นเลยนะครับเก็บมาเลยของ ไป ยิงลูกซองหน่อยนี่เรียบร้อยครับ
解决掉敌人了。
โอ้ตึงเกิน เก็บมาอีก ยิงปืนเขียวผมไม่น่านั่นเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เรายิงดาวไปแล้วนี่มาตรงนู้น มีของให้เก็บไม่นอนี่กระสุนแค่นั้นแหละต้องการแค่กระสุน โอเคไปต่อฮะ Scan the area โดดลงครับเก็บของหน่อยเก็บด้วยครับเพื่อน ถึงจะจัดมีสไนไหมนี่ไม่มีฮะ
就绪，随时可以带大家起飞。
ลูกซองเรามีสโคปแบบคนดูคิดดูแล้วกัน เฮ้ยเราอยู่นอกวงอยู่แล้วนี่หว่า
警告！信号区正在移动。
เรียบร้อยฮะ <coughs> มาว่ะมาว่ะเฮ้ยเก็บกระเป๋าอ๋อกระเป๋าเต็มแล้ว โอเค เฮ้ยนี่สไน
空投支援已就绪，需要请举手。
มาว่ะมาว่ะ ขึ้นไปด้านบนนะฮะ เฮ้ยตรงนี้เรามาหาของแล้วนี่ว่ะ ไปไปหุ้ยมีคนเอ้ยไม่ใช่หูของ โอ้นั่นไงนั่นไงเจอคนละเจอคนละ สวยเพื่อนเอามันโดดพอดีเลย ตรงนี้ตัวหนึ่ง อุ้ย สวยดาวยังดาวยังดาวแล้วผมยิงไปโดนไปอยู่นัดหนึ่งนะครับ นี่ล่วง เฮ้ยตรงนี้มีคนนั่นไง สวยสวยสวย โอ้เพื่อนเราเก็บหมดเลยคนดู ทำดีทำดีทำดี ตรงนี้ไม่มีใครเก็บของเรียบร้อยเลยครับบอกก่อน
在为护甲充能。
เอาไปเดอร์บาร์เดอร์ไปเดอร์ไปออฟเฟรน
发现瞄准镜，发现头盔，
โอเค
等级1。启动飞行模式。
มันก็มีของในกันเฮ้ย scope โห scope คูณ4เปลี่ยนก่อนเลยอย่างนี้ เอา scope คูณ4ใส่ snipe ไว้นะครับ Yeah very good ไป
更换子弹。
ยังรอยังรอ นี่เฮ้ยมี scope ไกลกว่านี้ไหมนี่หมดละ <coughs> ที่จริง skill เรามันเรียกของลงมาได้นะนี่ผมเรียก airdrop ลงมาได้อยู่
呼叫空投支援舱。
มีตัวอยู่แถวนั้นอีกแล้วเพื่อนเรามันหาเจออีกแล้ว สวยเพื่อนมันยิงไปหมดแล้วแหละเพื่อนเรา <laughs> มันต้องไปยุ่งนอก ยังไงมันก็ยิงจัดการไปแล้ว
发现小型医疗箱。
Yeah very good ไหนเปิดก่อนนี่ นี่เปิดหาของ อย่างรออย่างรอ อะไรหรอ เฮ้ยมันปุ่มอะไรเนี่ย อ๋อปุ่มอัปเกรดเกาะนี่ว่ะคนดูอ๋อ ไปไปไปเดี๋ยวเราจะไปยิงศัตรูกันนะฮะคนดูนะ นี่มันมีไอ้นั่นเหมือนในเจ้าตัว Apex ด้วยไอ้ด้านบนนะให้ยิงไอ้ตรงนี้ร่วงลงมาแล้วเก็บของได้ All better than pan I'm speed of French I did burn the night and we did okay leave me alone ป๊อก ลิงก่อน โดดยิงตึงๆคนดู อันนี้มันขึ้นไปถึงไหนโอ้ขึ้นไปถึงชั้นบนเลย อ้าวอ้าวเหมือนจะเห็นตัวนะนี่ เหมือนจะเห็นตัวเหมือนจะเห็นตัว แวบๆนะนี่ มันยังไม่ได้เจอคนเยอะนะครับคนดูนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอทนะครับ แต่ว่าพอเล่นหลังๆไปอันนี้ผมเริ่มลงแรงสูงมันเริ่มเจอคนแล้วแหละ อันนี้บอทชัวร์
大家小心，还有别的小队在附近。
ล่วงดาวดาว
解决掉敌人了。
ล่วง โคตรล่อโคตรตรึง ว่ามันยิงลูกซองเรามาโดนเราโคตรไกลเลยนะเนี่ย
我需要修复护甲。
很快就好。
เปิดครับสวยโอ้ไม่มีปืนเลยเลย โคตรเกลือโคตรเกลือ เฮ้ยได้เป่ารถเสียรถเสียง กระโดดลงไปก่อนนะครับคนดู โอ้กล้องม่วงซะด้วยนะอันนี้
换个蛋。
เดินลดนิดนึงนี่หว่าคนดูถ้ากระโดดลงจากที่สูงมากๆไม่ใช่ไม่ลดเลยนะลดอยู่ลดนิดนึง
跟随猎物的踪迹。
ปืนอันเดียวกัน <laughs> เกราะม่วงกระสุนม่วงโอเคคูณ มาแล้ววงบีบแล้วนะครับ เพื่อนเราอยู่นู่นกันนี่หว่า เราสามารถกดค้างไปที่ปุ่มสลับปืนได้นะเห็นไหมปุ่มสลับปืนจะอยู่ตรงนี้กดค้างปุ๊บมันจะเป็นแบบถือมือเปล่าวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งไวขึ้นนะคนดู Every be the bar they may take our friend
等我换好蛋就来找你。
มีตัวหลุดนะครับตัวหนึ่ง ไปวิ่งเข้าวงก่อน
正在运送支援舱。
跟随猎物，转移到这儿来。随猎物的踪迹。
เฮ้ย นั่นไงนั่นไง
中弹了，不过是皮外伤。
等我换好蛋。
พวกกลุ่มคนแน่นอนเลยนั่นน่ะตรงนั้นน่ะคนดู นี่มันวาง skill ได้มันกลุ่มคนนั่นน่ะ สวย
空投支援已就绪，需要请举手。
เก็บให้เพื่อน สวย
没有人能躲过我。
เฮ้ยมันมีคนมาจากข้างหลังอีกนี่คนดู มันมีคนมาจากข้างหลังอีกเพื่อน
换个蛋，别急。
我需要修复护甲，
skill ก่อน skill ก่อน
很快就好。启动飞行模式。
โหลดกระสุนก่อนนะฮะ
我需要治疗。
ออกแล้วมีมาจากข้างหลังอีก
交战，
ดาวดาวดาว
解决掉敌人了。
สวย หล่อทีรีท่อ
美妙时刻即将开始。
โคตรหล่อโคตรตรึงเลยครับอาจารย์ ไซฟู
启动飞行模式。
6 คูณ 4เก็บมาครับเผื่อได้ใช้ VDB the bar the MB the friend ใส่สโคป โอเคไปเฮ้ยมันมีคนสแกนบ่อยจังวะแถวนี้ วิ่งฮะ โคตรหล่อโคตรตรึงเอ้ยใครโดดข้ามหัวไปเมื่อกี้ ติปลายไปเลยจ้า <coughs> เอาเพื่อนเราโดนยิง ล่วงล่วง
夜幕已经降临，
สวยสวยสวย
你们无路可逃。
โคตรตรึงโคตรทีมเวิร์กอะพี่หิวของมายุดเลยไอ้นี่ โอเคอิ่มเปรี้ย ขอ scope คูณ 6 นะ
掩护我，我要治疗一下。
แล้วมี skill heal อยู่นะครับ เราโยนไอเนี่ยโล่ฮิวได้อย่างเงี้ยโยนไปปุ๊บมันก็จะเป็นการแบบ
救援无人机已部署，坚持住。
โยนไปด้วยฮิวแล้วยืนยิงได้
警告！信号区正在移动。
โคตรหล่อโคตรตรึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัวเกมHigh Energy Hero นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับคนดูนะไปโหลดกันมาได้นะคนดูนะ โคตรเท่เฮ้ยยิงไม่โดน
场子越来越混乱，
ยิงไม่โดนเฉยตายตายตาย
大家当心！解决掉敌人。
นี่เรียบร้อยคนดู